พาไปมูแล้วดูกันว่า พระปางศักดิ์สิทธิ์ปางต่างๆ อยู่ที่วัดใดบ้างในประเทศไทย สวัสดีค่ะ หมอปอเทพญานะคะ พาทุกครอบครัวมาดูกันว่าวันหยุดสุดสัปดาห์ที่กำลังจะมาถึงในวันพรุ่งนี้นะคะ เสาร์และอาทิตย์ หากใครยังไม่มี plan ลอง plan แบบที่หมอปอกำลังจะบอกนี้ได้เลยนะคะ ถ้าใครใกล้ที่ไหนแล้วนับถือพระปางองค์ใดนะคะ ก็สามารถไปได้ทั้งหมดทุกที่ที่กำลังจะกล่าวถึงในวันนี้ได้เลยค่ะ มากันที่ปางแรกกันเลยค่ะ เป็นปางห้ามญาติหรือปางห้ามสมุทรค่ะ สามารถไปสักการะขอพรนะคะ อธิษฐานได้ที่พระร่วงโรจนฤทธิ์วัดองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ จังหวัดนครปฐมใกล้ๆกรุงเทพนี่เองนะคะ หรือหลวงพ่อพระการวัดกลางบางซื่อจังหวัดนนทบุรีค่ะ ซึ่งพระปางห้ามญาติหรือพระปางห้ามสมุทรนี้นะคะ ก็เป็นตัวแทนของดาวจันทร์นั่นเองค่ะ สำหรับปางที่สองนะคะ พระปางไสยาสน์ค่ะ เป็นตัวแทนประจำดาวอังคารนะคะ หรือพระอังคารค่ะ ที่พระนอนวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะคะ หรือที่คนรู้จักกันในนามวัดโพนั่นเองค่ะ อยู่ใจกลางเมืองกรุงเทพเลย ที่ที่สองค่ะที่มีพระปางไสยาสน์ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ คือที่พระนอนจักรีศรีจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ ต่อด้วยใกล้ๆกันเลยนะคะ พระนอนวัดสตือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และอีก2แห่งนะคะ เป็นจังหวัดอ่างทองค่ะ คือ พระนอนวัดขุนอินทประมูล และพระนอนวัดป่าโมกวรวิหารค่ะ อยู่ในตัวภาคกลางหมดเลยนะคะ ใครใกล้ตรงไหนก็ไปสักการะบูชาพระปางไสยาสน์ได้ที่นั่นเลยค่ะ ปางต่อไปนะคะ ชื่อว่าปางอุ้มบาทค่ะ หรือเป็นพระที่เป็นตัวแทนของพระพุธนะดาวพุธนั่นเองนะคะ สามารถไปสักการะบูชาขอพรได้ที่หลวงพ่อบ้านแหลม วัดเพชรสมุทรจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ หรือที่วัดอินทรวิหารจังหวัดกรุงเทพมหานครของเรานี่เองนะคะสำหรับพระปางต่อไปนะคะ เป็นพระปางนาคปรกนะคะ สามารถไปสักการะบูชาได้ที่หลวงพ่อนาคปรก วัดนาคปรกกรุงเทพมหานครค่ะ หรือที่วัดเสวตฉัตรนะคะ กรุงเทพมหานครเช่นเดียวกัน และหลวงพ่อนาควัดโพชัยศรีอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีค่ะ ต่อไปนะคะ พระปางสมาธิค่ะ พระปางสมาธิเนี่ยเราทุกคนก็จะคุ้นๆนะคะ อยู่ที่วัดหลวงพ่อโสธรนะจังหวัดฉะเชิงเทราใกล้ๆกรุงเทพนี่เองนะคะ และพระแก้วมรกตนะคะที่กรุงเทพมหานครค่ะ พระสมาธินะคะเป็นพระที่เป็นสัญลักษณ์แทนพระพฤหัสบดีนะคะ ในทางโหราศาสตร์ในทางสายมูนี่เองนะคะ พระปางสุดท้ายค่ะที่จะแนะนำให้ไปไหว้ช่วงวีคเอนด์วันพรุ่งนี้นะคะ คือ พระปางป่าเลไลค่ะ หรือเป็นพระที่เป็นสัญลักษณ์แทนพระราหูนะคะ พระปางป่าเลไลที่หมอปอเคยไปไหว้แล้วก็ติดอันดับศักดิ์สิทธิ์หนึ่งในประเทศไทยนะคะ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ คือหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลนี่เองค่ะ หลายๆ คนอาจจะเคยผ่านจังหวัดสุพรรณบุรีมาแล้วนะคะ ลองไปกราบไหว้สักการะขอพรนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะตามพระปางต่างๆ ที่แต่ละท่านนับถือวันนี้หมอปอก็นำพาข้อมูลนะคะ มาบอกสำหรับใครที่อยากจะหาที่ไปในวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็แนะนำให้ไปสักการะขอพรทำบุญได้ตามที่บอกมาทั้งหมดนี้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เมื่อไปวัดแล้วนะคะ กลับมาใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ก็ขอให้คิดดีๆ ทำดีๆ พูดดีๆนะคะ อยู่ในบ้านก็ปฏิบัติต่อกันดีๆนะคะ คุณพ่อปฏิบัติต่อลูกอย่างดีนะคะ พูดจากับสามีภรรยากันในบ้านด้วยความรักความเข้าใจความเมตตา แบบนี้ก็จะส่งเสริมให้ครอบครัวมีความสุข มีความรักสามัคคีปรองดอง และเดี๋ยวโชคลาภต่างๆ ก็จะตามมาเองหลังจากที่เรามีความสุขค่ะ หมอปอเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกครอบครัวในวันนี้ให้ happy happy แล้วพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย